การอารยะขัดขืนของเนติวิทย์กับกรณีการต้านการเกณฑ์ทหาร คุณเศรษฐนันท์ธนกิจโกเศษใน 101 World เขาเขียนถึงการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ ว่านักกิจกรรมเพื่อประชาธิปไตยคนนี้ได้ประกาศทำอารยะขัดขืนปฏิเสธเข้าร่วมการเกณฑ์ทหารผ่านแถลงการที่ยืนอ่านหน้าหน่วยตรวจเลือก ซึ่งมีใจความสำคัญระบุว่าจะไม่ร่วมการเกณฑ์ทหารเนื่องจากเป็นการบังคับพลเมืองอย่างไม่ชอบธรรมโดยจะไม่หนีไปไหนและก็จะยอมรับผลทางกฎหมายตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปหากย้อนกลับไปดูการเคลื่อนไหวของเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวจะพบว่าในวันเกิดอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์เขาได้ประกาศจุดยืนเป็นผู้คัดค้าน โดยอ้างมโนธรรม ซึ่งนัยยะหมายถึงผู้ซึ่งปฏิเสธการเกณฑ์ทหารด้วยเหตุแห่งเสรีภาพทางความคิด มโนธรรมหรือศาสนาและเผยแพร่ถ้อยแถลงนี้ไว้ในเว็บไซต์ War Resisters International ร่วมกับผู้คัดค้านโดยอ้างมโนธรรมผู้อื่นจากทั่วโลกด้วยแล้วตอนที่อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์เนี่ยเขาก็ได้ยื่นขอผ่อนผันตามที่กฎหมายระบุไว้แล้วก็เขาได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อต่อต้านการเกณฑ์ทหารดังเช่นภาพข่าวที่ปรากฏในช่วงปี 2561 ที่เขาเคยสวมนาฬิกา 14 เรือน ที่ยืมเพื่อนมา นอกจากนี้เนติวิทย์ยังเคลื่อนไหว ทางความคิดเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวอย่างต่อเนื่องผ่านการสนับสนุนให้จัดพิมพ์หนังสือผ่านสำนักพิมพ์สำนักนิสิตสามย่านที่เขาก่อตั้งขึ้นหนังสือที่เขาสนับสนุนก็มียกเลิกเกณฑ์ทหารยุติสังคมอำนาจนิยมหนังสือต้านเกณฑ์ทหารรวมบทความนานาชาติเป็นต้นเขาก็บอกว่าอายุเกินกว่า 26 ปีแล้วจึงไม่สามารถยื่นขอผ่อนผันตามที่กฎหมายกำหนดไว้ได้อีกด้วยเหตุนี้จึงนำไปสู่การประกาศทำการอารยะขัดขืนเพื่อยืนยันจุดยืนที่ได้ตั้งใจไว้ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา คนที่เขาเขียนบทความนี้ลง 101 World เขาเขียนอย่างนี้เขาเขียนว่าอารยะขัดขืนอาจฟังดูแปลกใหม่สำหรับคนทั่วไปแต่ศัพท์ดังกล่าวเป็นศัพท์ที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วในแวดวงการต่อสู้แบบสันติวิธีโดยเข้าใจกันว่าเป็นหนึ่งในวิธีการต่อสู้อย่างสันติคำว่าอารยะขัดขืนถูกนำมาใช้ครั้งแรกที่แปลมาจากคำว่า civil disobedience ภาษาอังกฤษตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นดร.ชัยวัฒน์สถานันท์แปลมานะครับ โดยคำเดียวกันนี้อาจจะพบการแปลเป็นไทยในสำนวนอื่นอย่างเช่นการดื้อแพ่ง การขัดขืนอย่างสงบเป็นต้น สำหรับคนที่เคยได้ยินเกี่ยวกับอารยะขัดขืนมาบ้างก็คงจะนึกถึงกรณีตัวอย่างคลาสสิกนะฮะ ในการอารยะขัดขืนของโซเครติสมหาตมะคานธีและก็มาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ น่าสนใจว่าบทความนี้เขาสรุปให้เห็นว่าทั้ง 3 กรณีของการเคลื่อนไหวเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโซเครติส มาร์ตินลูเทอร์คิงหรือมหาตมะคานธีเนี่ยมาต่างกันในคนละบริบทของแต่ละยุคสมัยและแต่ละวัฒนธรรม แต่พอจะเห็นจุดร่วมได้กันอยู่ว่าเป็นเรื่องการปฏิเสธที่จะทำตามกฎหมายอันไม่ชอบธรรม ขณะเดียวกันก็ยอมรับผลทางกฎหมายจากการอารยะขัดขืนนั้นเนติวิทย์เขาทำในสิ่งที่มีความกล้าหาญนะครับแล้วก็เขาทำเพื่อผู้อื่นในสังคม ที่ถูกกลั่นแกล้งด้วยการเกณฑ์ทหารที่มีการบังคับใช้กันอยู่ นะครับมันเป็น นโยบายซึ่งเปรียบเสมือน การให้พลเมืองชาวไทยมา publicly humiliate ตนเอง มันเปรียบเสมือน Hunger Games นะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมายืนกัน แล้วก็มาโชว์ให้คนซึ่งจับได้ใบแดงร้องห่มร้องไห้ คนซึ่งจับได้ใบดำต้องแบบไปไหว้แก้บน หรือไปวิ่งแก้บนอะไรเงี้ยนะฮะ มันเป็น public humiliation procedure และเป็นนกลไกแห่งการปกครองที่อุบาทนะฮะที่ควรกำจัดทิ้งไป เพราะฉะนั้น ผมสนับสนุนเนติวิทย์ให้เดินหน้าต่อสู้นะครับแล้วขอขอบพระคุณที่แสดงออกถึงความกล้าหาญตรงนี้นะครับมีน้อยคนบนแผ่นดินที่จะกล้าขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นชื่อของคุณจะถูกจารึกลงไปในประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ถ้าไม่มีคนอื่นเล่าถึงประวัติศาสตร์ตรงนี้ ก็จะมีผมนี่แหละที่เคยสัมภาษณ์คุณในสมัยที่คุณยังเรียนอยู่ม.5 หรือม.4 ตอนนั้นผมจำไม่ได้ละ เพราะว่าคุณเป็นเด็กซึ่งตอนนั้นเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์เรื่องเครื่องแบบแล้วก็ทรงผม นะครับถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้เห็นด้วยทุกประการ แต่ว่าในหลายประเด็นผมก็เห็นด้วยรวมทั้งเรื่องนี้ โดยสรุปการลักษณะของการอารยะขัดขืนนะฮะ ในบทความนี้ใน 101 World เนี่ยเขาสรุปว่า 1 อาจจะมาจากมโนธรรมหรือ conscientiousness นะฮะ2อาจจะมาจากแรงกระตุ้นทางการเมืองก็ได้ หรือมี political motivation 3 อาจจะหวังเพื่อเปลี่ยนกฎหมาย aimed at changing the law เฉยๆ หรือไม่ก็สาธารณะเป็นสาธารณะ publicity 5นะฮะปราศจากความรุนแรงนะฮะ non violence นะคาดหวังและยอมรับในการจับกุมและบทลงโทษนะครับเมื่อพิจารณากรณีการต่อต้านการเกณฑ์ทหารของเนติวิทย์จะพบว่าเป็นอารยะขัดขืนที่มีลักษณะขนานไปกับสิ่งที่ นักเคลื่อนไหวต่างๆได้เคยทำกันนะครับคนที่เขาเขียนบทความนี้เขาก็เขียนมองในมุมของการเคลื่อนไหวในแง่บวกนะฮะเขาก็บอกด้วยว่าคำถามหนึ่งที่ตามมาก็คือว่าการอารยะขัดขืนแบบดั้งเดิมยังใช้ได้ ดีอยู่หรือไม่ นักทฤษฎีจำนวนหนึ่งมองว่าการ จำกัดนิยามของสันติวิธีภายใต้กรอบของการอารยะขัดขืนในลักษณะดั้งเดิมนั้นอาจไม่เพียงพอต่อการขจัดความยุติธรรมทางสังคม หนังสือพลังแห่งสันติวิธีของจูดิธบัตเลอร์เนี่ยเสนอการตีความขอบเขตของสันติวิธีในแบบใหม่ หรือบทความ Political Rioting: A Moral Assessment ของ เอเวีย พาสเตอร์เนกเนี่ยเสนอว่าการก่อจลาจลที่ประกอบด้วยความรุนแรงตั้งแต่การก่นด่าแล้วก็ปล้นสะดมไปจนถึงการทำลาย ทรัพย์สินสาธารณะ แม้ไม่อยู่ภายใต้ขอบของการอารยะขัดขืน แต่ก็ชอบทำได้ไองานเขียนอันเนี้ย political rioting เนี่ยมีผลไม่ดีมากเพราะว่าไอ้พวกแอนติฟาในสหรัฐเอาไปใช้ ผมมองว่าไอ้การเคลื่อนไหวโดยการสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้บริสุทธิ์เนี่ย มันเป็นความเคลื่อนไหวซึ่งเลวทราม นะฮะ ผมใช้คำที่แรงในรายการนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้รณรงค์ให้ใช้คำหยาบ แต่ว่าถ้าสิ่งใดเป็นสิ่งชั่วร้าย ผมจะพูดตรงๆผมจะไม่เซ็นเซอร์ นะครับ ไม่ใช่หน้าที่ของผมในการเซ็นเซอร์แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าผมใช้คำแรงซึ่งดูเหมือนว่ามันแบบปากจัดเหลือเกินเนี่ย ผมใช้เวลาจำเป็นจริงๆอย่างเช่นเวลาผมบอกว่าการเกณฑ์ทหารจับใบดำใบแดงเป็น public humiliation ritual ที่อุบาทเพราะว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย เวลาผมบอกว่าเฮ้ยแอนติฟาเอาวิธีการต่อสู้การสร้าง riot การสร้างการจราจลเพื่อกระทบต่อผู้บริสุทธิ์เป็นการเคลื่อนไหวซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงก็มันเปรียบเสมือนการก่อการร้ายนั่นก็ชั่วนะครับเพราะฉะนั้นผมอธิบายตรงไปตรงมานะฮะไม่อ้อมค้อมนะครับในเรื่องนี้นะฮะคนที่เขียนบทความนี้เขาสรุปท้ายว่าแน่นอนว่าคำถามนี้คงไม่ได้ตอบด้วยการวิเคราะห์เอาเพียงอย่างเดียว แต่กรณีของเนติวิทย์ที่ต่อต้านการเกณฑ์ทหารนั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งในหลักฐานประจักษ์ที่จะช่วยตอบคำถามข้อนี้ได้เป็นอย่างดีว่าท้ายที่สุดแล้วการอารยะขัดขืนของเขาจะนำไปสู่การยกเลิกการเกณฑ์ทหารได้สำเร็จหรือไม่การอารยะขัดขืนของเนติวิทย์เนี่ยไม่ได้นำไปสู่ชัยชนะแต่ไม่เป็นไร มันเป็นจุดเริ่มต้นซึ่งสร้างความเปลี่ยนแปลงได้คราวนี้เนติวิทย์ได้เขียนในจดหมายของเขาเขาบอกว่าการเกณฑ์ทหารไม่ได้นำมาซึ่งความเสมอภาคของพลเมืองแต่เป็นระบบที่เหลื่อมล้ำต่ำสูงเขาไม่ได้บอกว่าเป็นระบบซึ่งมีความเหลื่อมล้ำนะฮะเขาบอกว่าเป็นระบบซึ่งเหลื่อมล้ำต่ำสูงคนที่รณรงค์ให้มีการเกณฑ์ทหารมักจะชอบพูดว่าเฮ้ยมันต้องแก้ปัญหาที่ความเหลื่อมล้ำมันก็เลยมีการเกณฑ์ หรือที่เกณฑ์กันอยู่เนี่ยมันยังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าผู้ซึ่งมีฐานะยากจนไม่ได้รับผลกระทบมากกว่าอะไรเงี้ยนะฮะวิธีการอธิบายในลักษณะนั้นคือ cop out ขี้ขลาดโดยข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นการละเมิดเรือนร่างและร่างกายของคนทุกคนมันไม่ได้เกี่ยวกับฐานะมันเป็นเรื่องของการมีระบบที่ให้ทหารเป็นใหญ่โดยการที่มีการใช้ความต่ำสูงทางอำนาจในการ facilitate ระบอบที่ทหารเป็นใหญ่นะครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะฮะในเนื้อหาที่เนติวิทย์เขาได้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าข้าพเจ้าเข้าใจและเห็นใจคนจำนวนมากที่ไม่อยากเกณฑ์ทหารจึงเลี่ยงไปเรียนรักษาดินแดนพยายามเข้ารับราชการเลือกบวชเรียนเพื่อให้ได้เป็นนักธรรม หรืออาศัยเกณฑ์อื่นๆในการหลีกหนีอย่างไรก็ตาม มีคนอีกมากมายที่ไม่อาจเลี่ยงพ้น และต้องเข้ารับราชการเกณฑ์ทหารโดยที่ไม่เต็มใจ ประชาชนชาวไทยทุกคนควรมีสิทธิเสรีภาพอย่างเท่าเทียมกันที่จะเลือกว่าตนจะเข้ารับราชการทหารหรือไม่โดยไม่ต้องถูกบังคับผมเสริมนิดนึง เสรีภาพมันมีมาตั้งแต่เกิดไม่ใช่ให้สด35และสด43เป็นปอกคล้องคอไม่ควรจะต้องกล้ำกลืนฝืนใจหรือต้องหาทางหลบเลี่ยงอันจะไม่เป็นผลดีแก่พลเมืองข้าพเจ้าก็คือเนติวิทย์เนี่ยเขาบอกว่าคิดว่าการปฏิเสธด้วยการแสดงออกอย่างเป็นสาธารณะว่าจะไม่ร่วมการเกณฑ์ทหารนั้นเป็นการเผชิญกับปัญหาตรงๆที่อาจจะจำเป็นต้องทำและเขาก็ได้ทำไป เพื่อสิทธิเสรีภาพของพลเมืองที่ดีขึ้นและเพื่อให้กองทัพที่เคารพสิทธิมนุษยชนอย่างเหมาะสมกับยุคสมัยเขาได้ทำการอารยะขัดขืนไม่เข้าร่วมการเกณฑ์ทหารเขาบอกว่าเขาทราบดีถึงผลทางกฎหมายที่จะตามมานะครับนี่คือสิ่งที่เนติวิทย์ได้เขียน ถ้าคุณเข้าไปดูในบทความใน The Matter นะครับเขามีเขียนถึงเรื่องนี้เขียนโดยคุณพงษ์ประภาสนะฮะแสงสุริยงเขาบอกว่ามีเสียงจากคนคนหนึ่งเขาบอกว่ามันโบราณมันล้าหลังก็พูดความจริงการมีทหารมันดีต้องยอมรับว่าเรายังต้องมีทหารอยู่แต่มันไม่น่าใช้การเกณฑ์แล้วเพราะเด็กบางคนน่าจะมีอนาคตที่ดีกว่าตรงนี้ได้บทความนี้ใน The Matter นะครับเขาก็พูดถึงกระบวนการการจับใบดำใบแดงและเสร็จแล้วเขาก็ไปสัมภาษณ์คนซึ่งได้รับผลกระทบนะครับจากสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็น Public Humiliation Ritual นี้ บทความ The Matter ไปคุยกับคุณแม่คนหนึ่งนะชื่อว่าอรไทยคุณแม่คนนี้เขาบอกว่าลูกชายของเขาชื่ออนุสรณ์ทำงานก่อสร้างเพื่อช่วยแม่หารายได้อีกทางในการเลี้ยงดูครอบครัวซึ่งคุณแม่รายนี้ยอมรับว่าหากจับได้ใบแดงและไปเป็นทหารรายได้ก็จะลดลงกังวลเรื่องรายได้แล้วก็ห่วงเขาด้วยก็เป็นความรู้สึกของคุณแม่คนหนึ่งนะครับแต่ว่าประเด็นที่มีการอ้างเรื่องรายได้เนี่ย มันเป็นประเด็นวิธีการอธิบายให้สื่อมีความรู้สึกถูกโน้มเอียงโดยที่จะได้ไม่มานั่งกล่าวหาคือมันมีคนซึ่งเป็นโรคจิตไงที่ชอบมานั่งกล่าวหาคนซึ่งไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ว่าคุณไม่เป็นแมนหรืออย่างไรคุณไม่ยอมเสียสละเพื่อประเทศชาติหรืออย่างไรมันไม่ใช่ number one เขาไม่ไว้วางใจการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้ฝึก 2 เขามองว่ามันไม่มีความจำเป็นเพื่อการรักษาความมั่นคงของประเทศชาติ 3 เขามองว่าสิทธิเสรีภาพมันมีมาโดยกำเนิดแต่ว่าเขาต้องพูดไงเพื่อให้สื่อที่ซาดิสเนี่ยจะได้ฟังและจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยบ้านเราเดือดร้อนเรื่องการหารายได้มันต้องช่วยกันทำมาหากินทุกคนเดือดร้อนฮะเรื่องทำมาหากินรายได้แต่ประเด็นนี้มันไม่ใช่เรื่องของเงินประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของสิทธิ์เหนือร่างกายของเรา ซึ่งเรามีมาตั้งแต่เกิดประเทศนี้รับใช้เรา เราเป็นเจ้าของประเทศเราไม่ต้องรับใช้ทหาร เพื่อให้พูดได้เต็มปากว่ารับใช้ชาติ การรับใช้ทหารไม่ใช่การรับใช้ชาติเข้าใจให้ตรงกันนะฮะผมจะยกตัวอย่างในกรณีของคนคนนี้นะฮะเขาเป็นชาวอเมริกันที่เติบโตขึ้นมาในประเทศซึ่งไม่ได้มีการบังคับการเกณฑ์ทหารของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับพอถึงเวลาอายุครบ18ปีเนี่ยก็จะให้มีการกรอกเอกสารลงทะเบียนซึ่งเมื่อก่อนมันจะเป็นการกรอกโดยที่กรอกเป็นโปสการ์ดเล็กๆแล้วก็ส่งเข้าไปที่หน่วยของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือบางทีมันไม่ใช่หน่วยของกระทรวงกลาโหมโดยตรง แต่ว่าเป็นหน่วยที่คล้ายๆเทียบเท่า National Guard ในระดับมลรัฐก็จะมีการกรอกเผื่อว่ามันมีสถานการณ์ที่สหรัฐอเมริกาต้องไปรบกับอิหร่านกับเกาหลีเหนือกับจีนกับรัสเซียอะไรเงี้ยถ้ามีสงครามจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาจะต้องเกณฑ์คนไปสู้รบเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น registry อยู่ ซึ่งพลเมืองชาวอเมริกันเนี่ยได้ลงทะเบียนทิ้งไว้ในปัจจุบันก็ยังมีนะครับพอคุณอายุครบ18ปีคุณก็จะมีโอกาสในการเข้าไปกรอกรายชื่อของคุณทิ้งไว้แล้วผมเข้าใจว่าในปัจจุบันเขาก็ให้กรอกในเว็บไซต์อะไรนี่แหละเหมือนกับเมื่อก่อนที่ ให้บรรดาเพื่อนๆผมมันได้กรอกกันนะครับกรอกในโปสการ์ดก็กรอกทิ้งไว้แหละ เผื่อว่าสมมุติว่ามันมีกรณีซึ่งคล้ายๆกับสงครามเวียดนามแล้วต้องมีการเรียกทหารไปเพื่อสู้รบ แล้ว ในกรณีที่มีสงครามเวียดนามก็มีการเกณฑ์ชาวอเมริกันไปสู้รบ นะครับคนซึ่งต่อสู้ด้วยมโนสำนึกอารยะขัดขืนก็มีหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือแชมป์เฮฟวีเวทชื่อดังนะฮะมูฮัมหมัดอาลีนะครับมูฮัมหมัดอาลีก็ยอมติดคุกติดตารางเพราะว่าไม่ยอมที่จะไปเป็นทหารในเวียดนามเพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับสงครามนั่นก็เป็นอีกสิทธิ์ซึ่งมีในกรณีที่มีสงครามนะครับถ้าประเทศไทยมีสงครามถ้าให้ผมไปรบผมไปไหมไปเพราะว่ามันมีความจำเป็นในการสู้รบเพื่อที่จะรักษาผืนแผ่นดินไว้ แต่ถ้าเกิดเป็นสงครามซึ่งผมไม่เห็นด้วยสมมุติว่าประเทศไทยไปร่วมรบกับรัฐนาซีของฮิตเลอร์เนี่ยมันชั่วนะมันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวถ้ารัฐนาซีมันชั่วแล้วเราไปอยู่ฝั่งรัฐนาซีที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวซึ่ง ถ้ามันยึดได้จริงๆมันก็คงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนไทยด้วยแหละนะฮะถ้าตอนนั้นผมโดนเกณฑ์ไปรบผมไปไหมไม่ไป ผมไม่ไป แต่ถ้าเกิดมันมีสงครามในระดับที่ต้องรักษาผืนแผ่นดินไว้ในรูปแบบที่เรามีส่วนร่วมในภารกิจที่รักษาโลกศรีวิไลเอาไว้เนี่ยนะฮะถ้าจำเป็นต้องไปมันก็ต้องไปมูฮัมหมัดอาลีเขามองว่าสงครามเวียดนามเป็นสงครามซึ่งไม่จำเป็นซึ่งมูฮัมหมัดอาลีก็พูดถูกมันไม่จำเป็น สงครามเวียดนามไม่ได้มีความชอบธรรม ไม่ได้มีความชอบธรรมเลยเป็นสงครามตัวแทนที่รบไปรบมาเนี่ยทหารอเมริกันก็ตายทหารเวียดนามก็ตายประชาชนชาวอเมริกันประชาชนเวียดนามก็ตายแล้วยังไม่ได้พูดถึงจีนไทย รัสเซียอะไรเยอะแยะมากมายเละเทะ สงครามเวียดนามมันไม่ควรจะต้องมีเลย มันเป็นสงครามล่าอาณานิคม โดยที่ฝ่ายต่อต้านเป็นฝ่าย nationalist ถูกป้ายสีด้วยซ้ำไปว่าเป็นคอมมิวนิสต์หลายคนไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์เป็นแค่ nationalist รักษาผืนแผ่นดินของตนเอง พูดง่ายๆถ้าประเทศไทยเจอสงครามในแบบที่เจอกับจักรวรรดินิยมเวอร์ชันที่ชาวเวียดนามเจอ ฝรั่งเศสและอเมริกามารุกรานเนี่ยคนไทยต้องสู้กับอะไรอย่างนั้นในอนาคตเฮ้ยก็ต้องรบกัน ก็เกณฑ์กัน ก็ไม่ได้ยากนักหนาฮะ เอาปืนมา ไปรบกัน ไปฝึกแบบที่เป็นอยู่มันไม่ได้ฝึกให้พลทหารเก่งพร้อมรบฝึกอย่างที่เป็นอยู่มันฝึกให้พลทหารคนนั้น พร้อมรับใช้ผู้บังคับบัญชาสั่งให้ไปขุดคูคลองก็ต้องขุดสั่งให้เป็นซักผ้าก็ต้องขุด สั่งให้ไปตายก็ต้องตายแค่นั้นอย่าเข้าใจผิด นะเพราะฉะนั้น มันมีวิธีการในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้มีความถูกต้องและเหมาะสมพลเมืองชาวสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่เติบโตขึ้นมาเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะในยุคสมัยหลังสงครามเวียดนามเนี่ย ก็ไม่มีการโดนเกณฑ์ไปเป็นทหารเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็น เพราะว่าสหรัฐอเมริกามีการใช้เทคโนโลยีในการสู้รบเป็นหลักถ้าไม่มีความจำเป็นเขาจะไม่ทำให้เดือดร้อนพลเมืองเพราะว่างบประมาณกระทรวงกลาโหมมีเยอะแยะมากมายงบประมาณกระทรวงกลาโหมของไทยเนี่ยถามว่าเยอะไหมโอ้โหพี่ผมจะพูดยิ่งไปกว่านั้นอีกถ้างบประมาณกระทรวงกลาโหมในปัจจุบันนะฮะ รักษาความมั่นคงให้ประเทศชาติไม่ได้โดยที่ไม่มีทหารเกณฑ์นะฮะก็ห่วยแล้ว ห่วย ไม่ได้เรื่อง งบประมาณกระทรวงกลาโหมไทยที่มีอยู่เนี่ยนะฮะ ต้องมีปัญญาในการใช้ไม่ใช่มาเกณฑ์คนไทยแล้วอ้าง ว่าทำเพื่อความมั่นคง มันไม่ใช่ That's bullshit bullshit มันมีเรื่องราวซึ่ง VOA รายงานพลเมืองชาวสหรัฐอเมริกาเติบโตขึ้นมาไม่มีการเกณฑ์ทหารใช่ไหมประเทศชาติเขามั่นคงไหมล่ะมั่นคงกว่าไทยก็แล้วกัน story นี้น่าสนใจมากเพราะว่าคุณสามารถหล่อหลอมให้พลเมืองเติบโตขึ้นมาแล้วก็ต้องการไปมีส่วนร่วมในภารกิจในการสู้รบนิยมความรุนแรงรักการใช้ปืน enjoy การต่อสู้ด้วยการใช้ศิลปะป้องกันตัวมีความเป็นชายชาติทหารโดยที่ไม่มีความรู้สึกมี sense ว่าต้องถูกบังคับคนเราเนี่ยนะฮะลูกผู้ชายเนี่ยมันมีด้านมืดอยู่แล้วกิเลสตัณหาเพื่อได้ใช้ความรุนแรงเนี่ยนะฮะมันมีอยู่แล้วคุณหัดปลุกทั้งหมดนั้นออกมาด้วยวิถีแบบที่มนุษย์เขาสามารถทำกันอย่างเป็นๆเนี่ยนะฮะแค่นั้นก็เพียงพอ capacity for violence ของคนเนี่ยมันมีอยู่แล้วคุณหัดดึงในส่วนนั้นออกมาให้เป็นพูดง่ายๆคุณใช้พลเมืองเป็น asset ให้เป็น ไม่ใช่อย่างที่เป็นอยู่ เรื่องราวนี้น่าสนใจมากเพราะว่าในรายงานของ VOA เขาบอกว่า ตั้งแต่เกิดสงครามในยูเครนเมื่อ2ปีก่อน ชาวต่างชาติจำนวนหนึ่งสมัครใจเข้าร่วมกองทัพของรัฐบาลเคียฟในการต่อสู้การรุกรานของรัสเซีย ผมจะเล่าเรื่องว่าเฮ้ยในประเทศซึ่งไม่มีการเกณฑ์ทหารชาวสหรัฐอเมริกันโตขึ้นมาเนี่ยรักความรุนแรง ชายชาติทหารสหรัฐรักความรุนแรงและต้องการไปมีส่วนร่วม ในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกในภารกิจเชิงมนุษยธรรม ก็ไปร่วมรบกับชาวยูเครนที่รัสเซียนั่นแหละทั้งในที่ที่รัสเซียยึดไปแล้วและในที่ที่รัสเซียยังไม่ได้ยึดไปมีคนอเมริกันซึ่งอยากไปร่วมด้วยเพราะว่าเขามองว่าสงครามเนี้ยในการต่อสู้เพื่อปกป้องมาตุภูมิ ของยูเครนนั้นมันเป็นศึกซึ่งมีความชอบธรรม อดีตนายทหารอเมริกันคนนี้มีชื่อว่าวูฟกังฮากาดีเขาเคยสังกัดหน่วยนาวิกโยธิน ซึ่งคือหนึ่งในทหารอาสาเหล่านี้ซึ่งไปร่วมรบในยูเครนวูฟกังฮากาตี้เนี่ยนะฮะเขาโดนเกณฑ์เข้าไปไหมไม่เขาสมัครเข้าไปเป็น marine แล้วรู้ไหมว่าทำไมคนอเมริกันซึ่งไม่ได้ถูกบังคับเกณฑ์ทหารเนี่ยมันสมัครไปเป็น marine ผมยังอยากเลยเพราะว่ามันเท่จะตายมันเท่จะตายมันสมัครไปเป็น marine ฝึกจบออกมาแล้วฆ่าคนได้ไหมฆ่าได้ดิ ต้องฆ่าคนให้เป็นศิลปะป้องกันตัวแพ้ใครไหมไม่แพ้ยิงปืนเก่งไหมอ๋อมีปืนเต็มบ้านฝึกทหารต้องฝึกให้เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ฝึกให้เป็นขี้ข้าเบิกเนตร วูฟแกงฮากาดีเขาร่วมรบเพื่อผลักรัสเซียออกจากเขตคาคีฟแล้วก็มิโลอาลิฟเมื่อปี 2022 และในปัจจุบันเนี่ยวูฟกังฮากาตี้เนี่ยเป็นสมาชิกของหน่วยเก็บข้อมูลข้าศึกทางอากาศในเขตดอนบาสอยู่ด้วยเป็นทหารอาสาสมัครวัย 30 ปีคือเป็นทหารอาสาเขา volunteer เขาพร้อมใจไปเองนะฮะ อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย บอกกับผู้สื่อข่าวของ Voice of America ที่กรุงเคียฟว่าเขาเข้าช่วยยูเครนรบ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องง่ายแค่นั้น It is as easy as that. ฮากาตี้เป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของครอบครัวทหารอเมริกัน และก็เคยรบในนามกองทัพสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา 5 ปีนับตั้งแต่ปี 2012 เขาเปรียบเทียบการรบในยูเครนกับประสบการณ์ของตนเองในตะวันออกกลางด้วยเขาบอกว่าเขาเคยอยู่ในหน่วยทหารราบ มันเปรียบเทียบกับยูเครนไม่ได้ ในตะวันออกกลางไม่มีใครต้องนั่งอยู่ท่ามกลางการโจมตีด้วยปืนใหญ่อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมงไม่หยุด วูฟแกงฮากาตี้เนี่ยเขาสูญเสียเพื่อนสนิท2คนในสนามรบที่เขาเคยไปมีส่วนร่วมมาเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่ยูเครน ในเดือนกันยายนปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนของเขาจากสหรัฐอเมริกาชื่อเจอริโกมากาลอนเนี่ย หรือเพื่อนที่เรียกว่าเชปเปิร์ดเนี่ยถูกสังหารในดอนบาสอายุเพียงแค่ 28 ปี ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันเพื่อนของฮากาตี้อีกรายหนึ่งแซมเมลนิวอีกชาวอังกฤษที่เป็นทหารอาสาอีกคนหนึ่ง เสียชีวิตเช่นกัน ทหารอาสาสมัครคนนี้เขาพักรบสั้นๆนะครับที่กรุงเคียฟแล้วก็ได้กลับไปทำหน้าที่ที่ดอนบาสเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองทัพยูเครนพูดได้เลยว่าคนนี้เขาเป็นการต่อสู้ในบทบาทของทหารอิสระที่ทำไปตามมโนสำนึกเขาคือเขาไม่ได้เป็น conscientious objector เขาเป็น conscientious volunteer ในภารกิจที่เขามองว่ากองทัพของยูเครนเนี่ยยังไม่ได้รับการช่วยเหลือมากเพียงพอในการสู้รบกับรัสเซียอย่างเงี้ยฮะเรียกว่าชายชาติทหารและยิ่งไปกว่าการรับใช้ชาติอีกเขารับใช้แล้วเขาเป็นคนซึ่งเคร่งครัดทางศาสนาด้วยเขารับใช้จิตวิญญาณซึ่งเคร่งครัดตามคำสอนศาสนา ในการต่อสู้เพื่อปกป้องพลเมืองผู้บริสุทธิ์ จากการถูกรุกรานจากประเทศอื่น อย่างเงี้ยฮะเขาเรียกว่าเป็นทหาร จาก conscientious objector เนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลซึ่งน่าเชิดชู ไปสู่ทหารชาวอเมริกันซึ่งเสนอตนเองไปมีส่วนร่วมในกองทัพ ของยูเครนผู้สู้รบกับผู้รุกรานซึ่งเป็นรัสเซียในกรณีของยูเครน